พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้รอบสอง ไปตลาดมา ฮู้ฮ้อนหลาย ปั่นจักรยานไป ได้หยังมากินเด้มื้อนี้ ได้ตีนไก่ <laughs> ครึ่งโล สี่สิบบาท มื้ออื่นสิมาตำสู่พี่น้องกิน ได้ตีนไก่ ครึ่งโล จักสิเฮ็ดหยังเว้ยสู่พี่น้องกิน ไปตลาดไปพ้อตีนไก่ซื้อกันน่าวะครึ่งโลก็ได้หลายอยู่ตำบ่เบิดดอกนี่ ตำสี่ห้าอันก็อิ่มแล้วเนาะ ครึ่งโล แล้วมื้อแลงก็กินแจ่วกุ้ง ซื้ออั่นกุ้งฝอย แจ่วกุ้งสามสิบบาท เอามาให้อั่น มาให้แฟนเพิ่นกินข้าวแลงมื้อแลง บักพริกสิบบาท เอาไว้ตำใส่ตีนไก่ ส้มเขียวหวาน <laughs> โลละ โลละจักบาทวะโลละสามสิบบาทซื้อสองโล เอามาไว้นั่งกินเล่น พอกินอยู่เด้พี่น้อง ว่ามันถูกว่าซั่นว่ามันสิบ่พอกินว่าซั่นกินไปสองหน่วยล่ะ ก็พอกินอยู่ นึกว่ามันสิบ่บ่นั่นมันก็เป็น มันหวานอยู่เดะมันมัน พอกินอยู่ล่ะไปนี่เนื้อมัน บ่เปรี้ยวบ่ส้มพอกิน กินของถูกๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อืม <laughs> ได้พริกหวาน <laughs> สีแดงกับสีเหลือง นี่ ซื้อมากินลองเบิ่ง <laughs> สองลูกนี่สี่สิบห้าบาทเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าคิดว่ามันถูกๆเด้อ ขีดละสิบห้าบาทนี่สองหน่วยนี่สี่สิบห้าบาท โอ้วะ นี่ซื้อมากินลองเบิ่ง แล้วก็ได้กระติกน้ำน้อย แฟนเพิ่นอยากได้ไปเฮ็ดงานเพิ่นฮ้อน ใส่น้ำแข็งไปกิน ห้าสิบเก้าบาท ห้าสิบเก้าบาท ก็ซื้ออันนี้ ซื้อถ้วยหน่อย มาไว้เฮ็ดไข่ตุ๋นเฮ็ดไข่ตุ๋นกินลองเบิ่ง ก็ได้ข้าวถาดหน่อย เอาไว้ใส่ตำบักหุ่ง <laughs> เศร้าบาท เบิดแล้วมีเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย มีเท่านั้นล่ะค่ะไปตลาดมื้อนี้เบิดบักหลายเติบ ฮ้อน บูแดดไปตั้งแต่อั่นสามโมงครึ่งพู้นพี่น้องเอ้ย หั้งย้านเข้าไปในตลาดเขาบ่ได้อยู่ ตากแดดไป เขาอั่น เขายิงหน้าผาก <laughs> เขาวัดไข้ ตากแดดไปเมื่อยๆเขาไปยิงปั๊บเข้าไป เขาว่าผ่านอยู่ซั่น สิห้าโมงแล้ว มะเงาะก็มีเด้อพี่น้อง ซื้อมาแต่บ้าน มะเงาะ ช่วงนี้กินแต่ผลไม้ถูกๆบักทุเรียนมันแพง <laughs> ไปกินแนวมันถูกไปซะก่อน ถามมันถูกจั่งสิกิน กำลังนึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียวไว้เพิ่นกินกับแจ่วกุ้ง กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ บ่ได้สุก <laughs> สิพาออกไปเบิ่งอากาศทางนอกถ่าเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศอันนอกห้อง มามันสิอากาศดีบ่ สายตาแดดเด้อ เพื่อเบิ่งบรรยากาศชั้นอยู่ชั้นสี่เด้อนี่พี่น้องเอ้ย สาวหนองคายอยู่ชั้นสี่ โอ้บรรยากาศ อันนั้นอัน โรงงานเด้อ โรงงานเฮ็ดจักรยาน หลังโรงงานเขามันสิเป็นอัน บ่อน้ำเสีย บรรยากาศตอนอัน ห้าโมง นี่ล่ะพี่น้อง อากาศกำลังดี อยู่ชั้นสี่บรรยากาศชั้นสี่ ตึกที่สาวหนองคายอยู่ อยู่อ้อมใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนครปฐม ตำบล อ้อมใหญ่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม นี่บ่แม่นโรงงานสาวหนองคายเฮ็ดดอกโรงงาน แอล เอ โรงงานเฮ็ดจักรยาน อันนี้หลังโรงงาน บรรยากาศตอนห้าโมง พี่น้องอัน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ไปตลาดมาอยากอันมารีวิวของให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ซื่อๆบ่มีหยังหลายดอก ขอบคุณทุกกำลังใจทุก ซับสไครบ์ทุก อัน ทุกอันกำลังแรงใจที่อันพี่น้องมอบให้สาวหนองคายนี่ล่ะค่ะบ่มีหยังหลายดอกค่ะสวัสดีค่ะ